ครับผมครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้จะมาชี้แนะวิธีการซ่อมตู้เย็นแบบชนิดที่ว่าละลายน้ำแข็งไม่ทันใจเอามีดแทงซะงั้นนะครับผมเพราะอากาศมันร้อนใจเย็นหน่อยนะครับผมคือขั้นตอนวิธีละลายน้ำแข็งผมแนะนำให้ชักปลั๊กทิ้งไว้ก่อนเลยครับผมหรือเอาพัดลมเป่าเข้าไปก็ได้ง่ายๆนะครับผมหรือจะเอาไดร์เป่าก็ได้นะครับผมแต่นี่ครับไม่ทันใจนะครับผมมาใหม่ๆเลยนะครับมันบาดนะครับผมเห็นไหมครับอารมณ์ร้อนสักหน่อยครับมีจิ๊กครั้งนี้และนี่จิ๊กจิ๊กนี่นะครับเห็นไหมครับคือเขาเรียกว่าแทงไม่ยั้งว่างั้นเถอะครับผมเห็นไหมครับอย่าใจร้อนนะครับก็สาเหตุที่น้ำแข็งมันพอกเยอะๆนี่ก็นี่ครับคือเขาเร่งไปสุดเลยนะครับผมเร่งไปสุดในการทำงานของคอมมันก็จะนานยาวนานนะครับและน้ำแข็งก็จะพอกเยอะขึ้นนะครับผมแต่นี่มาดูนี่อีกครั้งนะครับผมจะบอกให้เป็นแนวทางนะครับว่าสาเหตุที่พอกเยอะนี่ครับเห็นครับปลายของประหลอดเนี่ยมันห่างนะครับผมมันห่างออกมามันก็จะนานตัดนะครับผมตัวนี้ครับคือเขาอาจจะใส่ของอะไรไปมันเกี่ยวเงือกๆออกมางี้มันจะห่างแต่ปกติแล้วมันจะอยู่แบบว่าค่อนข้างจะชิดนะครับผมออกมานะครับดัดอย่างนี้ครับจับอย่างนี้แล้วก็หักขึ้นอย่างนี้ครับผม นี่ครับโอเคนะครับแล้วก็เข้าอย่างนี้ เห็นไหมครับให้ปลายมันติดนี้ ติดนี้แล้วเราก็เร่งไว้แค่เลข2เลข3นี่ก็พอแล้วครับผม ง่ายๆครับผมนี่ครับประมาณเลข2เลข3ก็พอแล้วแต่นี่ตู้เย็นมันจะตัดบ่อย การทำงานของน้ำแข็งก็จะไม่พอกนะครับผมอย่าใจร้อนนะครับผมเพราะว่าตู้เย็นมันไม่เย็นไปเร่งสุดไม่ได้นะครับมันก็จะพอกน้ำแข็งขึ้นเพราะว่าปลายประหลอดของเทอร์โมเนี้ยที่ผมว่ามันออกมาเยอะ แล้วก็ไอ้เขาเรียกจุดประหลอดของมันไม่ถึงจุดเย็นที่มันตัดมันก็จะไม่ตัดนะครับผมห่างมาหรือห้อยมางี้ก็จะไม่ตัดแล้วครับผมคอมไปทำงานตลอดนะครับผมอุณหภูมิมันไม่ได้มันจะไม่ตัดนะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับวิธีการซ่อมของตู้เย็นที่มีดแทงทะลุนะครับผมเราถอดด้านหลังออกก่อนนะครับมาด้านนี้นะครับผมต้องถอดระบบออกหมดครับผมเห็นไหมครับเราต้องถอดระบบนี้ออกให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเป่าไฟมันจะดันครับผมอากาศมันจะสวนขึ้นไปแต่น้ำยาไม่มีแล้วครับเรื่องระบบน้ำยามันหมดไปแล้วครับผมแต่หนูจะบอกว่าบางท่านก็พอรู้มันรั่วทะลุไปแล้วก็ยังเอากาวกาช่างไปอุดหรือไม่ก็ดินน้ำมันไม่ได้ครับเปล่าประโยชน์ครับผม เอานี่ก็ออกก่อนนะครับผม เอาท่อโลเลยครับเอาออกก่อน ครับผมอย่าใจร้อนนะครับทำอะไรต้องใจเย็นออกมาอย่างนี้ครับ ไปชนใหม่ครับแปะติดหมัดเหมือนเดิมครับผมตรงนี้ครับนี่ก็ออกครับผมเราจะต้องใส่สอนเติมน้ำยาใหม่อยู่ดีครับ เดี๋ยวช่างหนูจะชี้แนะครับผมวิธีการทำยังไงครับสำหรับช่างใหม่ที่เชื่อมไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยถนัดนะครับผม เอาออกครับ โอเคครับ มาเสร็จเรียบร้อยไปด้านหน้าครับผม นี่ครับไปด้านหน้าครับผมเดี๋ยวประตูคอยจะปิดเข้านะครับผมเดี๋ยวหาอะไรขวางกั้นซะหน่อยนะครับผมนี่ครับคอยจะปิดจะเปิดอย่างนี้เราก็ต้องกันอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับผม กั้นไว้ ทีนี้ช่างหนูจะเป่าครับเอาไฟเป่านี่ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าใกล้บริเวณด้านนี้ต้องถอดช่องฟิตออกมานะครับแต่เดี๋ยวนี้ เราไม่ต้องถอดออกถ้าอยู่ตรงนี้ก็ต้องถอดนะครับเดี๋ยวทำนี้เสียหายได้มันจะเหี่ยวถ้ามันร้อน นี่ครับช่างหนูใช้นี้เขาเรียกว่าลวดทองเหลืองครับผมหรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้ เวลาเป่าแล้วเป่าให้มันดำก่อนเป่าแผ่นนะครับ ใช้ไฟค่อนข้างจะปานกลางนะครับ ระดับนี้พอนะครับผม เป่าไปเลยครับจี้ตรงนี้ จี้ตรงที่เขามีรูนี่ครับผม นะครับจี้ไปเลยอย่าห่างมากห่างมากไปนะครับทะลุทั้งแผ่นเลยนะครับผม ระวังนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ โอเคครับหยุดครับเอานี้แปรงกันไปครับ ถูเข้าไปครับผม เห็นไหมครับมันจะเป็นสากๆเหมือนกระดาษทรายเลยครับ โอเค ให้พื้นมันสะอาดครับผมปัดครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับเราแปรงนี้ลงหน่อยก็ได้ ปัดมันสะอาดนะครับผม โอเคเลยอย่าให้มันลอยพื้นผิวดำนะครับผม ใช้ลวดทองเหลืองเดียวก็ได้แปรงทองเหลืองก็ได้ครับผม ให้พื้นมันสะอาดนะครับมันจะมี3จุดที่เราเห็นเอาไฟห่างมาได้ครับไฟห่างทะลุทันทีครับผมไฟไม่แรงไปนะครับ โอเคครับสะอาด นี่ครับทำตามช่างหนูแล้ว อันนี้สำหรับช่างใหม่ๆเป็นทุกคนครับโอเคครับทีนี้ช่างหนูทำไงครับช่างหนูจะไม่เชื่อมจะใช้นวัตกรรมแบบใหม่ๆคือวิธีการใช้กาวนะครับผมคือจะกาวตัวนี้ครับนี่ครับผม กาวตัวนี้วิธีการผสมกันทั้งสองหลอดมันมีครับเห็นไหมครับตัวนี้แต่ช่างหนูใช้ไปเยอะแล้วหลายหลอดแล้วครับผมใช้มาหลายสิบตู้ก็ได้ผลอยู่ทิ้งไว้1วันหรือครึ่งวันมันจะแข็งมากๆนะครับผมและเหนียวและแข็งดีที่สุดแหละครับผมอยู่ได้นานครับผมช่างหนูฟันธงครับใช้ได้ใช้ดีแน่นอนครับผมครับโอเคครับทำยังไงเดี๋ยวช่างหนูจะทำให้ดูนะครับผมสำหรับช่างใหม่ๆนะครับผมบางท่านเชื่อมไม่เป็นเชื่อมแล้วจากรูเล็กกลายเป็นรูใหญ่ถึงขนาดต้องเปลี่ยนช่องฟิตเลยนะครับผมเขาเรียกว่างานงอกนะครับผมถอดออกมานะครับมันจะเป็น2หลอดนะครับผม2หลอดอย่างนี้ ถอดออกมาครับเอากระดาษนี้วางรองสักหน่อยนะครับผมบีบทั้งคู่พร้อมกันนะครับทั้งสองสีนะครับผมออกพร้อมกันครับนี่ค่อนข้างใกล้จะหมดแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับหลอดใช้ได้เป็น10ตู้สบายๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็ใช้แค่นี้ อันนี้ครับคนครับคนมันเข้ากันนะครับเดี๋ยวดูครับสีเหลืองมันจะน้อยสักหน่อยนะครับต้องให้ปริมาณมาเขาเรียกว่าให้พอๆกันนะครับผมไม่ใช่ออกมาแต่ละส่วนไม่เท่ากันแล้วก็ปิดไว้ยังเดิมครับผมยังใช้ได้อีกตู้สองตู้สบายๆนะครับผมทีนี้แล้วก็มาคนครับไม่ต้องรีบครับกาวนี้แห้งช้าปิดทิ้งไว้จากครึ่งวันหรือวันหนึ่งดีทำไว้ตอนเย็นก็ได้ทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้ครับต้องใจเย็นนะครับยิ่งนานยิ่งแข็งยิ่งแน่นครับผมติดเนื้อเลยนะครับผมโอเคนะครับผสมกันแล้วก็ไม่ยากมานี่ครับก็ตามรูนะครับแมปเข้าไปเลยครับผมอุดเข้าไปตามรูนะครับที่มันมีที่มันรั่วนะครับแล้วตรงนี้ก็เล็กๆแล้วก็แต้มแมปเผื่อไปเลยนะครับผมโอเคนะครับพอผสมแล้วต้องใช้ให้หมดแมปเข้าไปครับแมปเข้าไปครับอย่างนี้เลยครับผมอยู่ครับครับผมแล้วก็ดีด้วยครับผมอันนี้มีก็ป้ายเข้าไปครับใช้มือจับได้ไม่เป็นไรครับนี่ครับแต่งให้อยู่ตามรอยกาวอย่างนี้โอเคครับรูปแต่งให้มันเสมอกันนะครับผม นี่ครับ ทิ้งไว้ครับถ้าใจไม่ร้อนก็ทิ้งไว้เป็นวันครับผมก็ทำตอนเย็นก็ได้ทิ้งไว้1 คืนอย่างนี้ครับแล้วจะเซฟตัวและแข็งดีมากอยู่ 100% ครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะทำแล้วมาล้างระบบเติมน้ำยาให้ดูอีกไม่แน่ครับผม อยู่ 100% ครับผมสำหรับกาวตัวนี้นะครับสำหรับช่างมือใหม่ที่ไม่ถนัดด้านเชื่อมเชื่อมไม่เป็นเพราะช่องฟิตนี้ควรเชื่อมไม่เป็นจะเชื่อมยากมากครับผมมันเป็นปีเนียมใช้ลูกเชื่อมปีเนียมก็เชื่อมลำบากครับผมสำหรับช่างเก่าๆเขามีฝีมืออยู่แล้วเขาก็เชื่อมได้แต่ถ้าหันมาใช้ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับผมสำหรับที่ว่าไม่อยากแบบไม่ต้องไปเชื่อมเขาเรียกไม่สู้สารตะกั่วอะไรเงี้ยเรามาใช้วัตกรรมใหม่ๆของเราอย่างนี้ดีกว่านะครับผมก็ใช้ได้นะครับผมไปหาดูได้ครับยี่ห้อนี้ครับผมใช้ได้แน่นอนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรารอกาวมันแห้งก่อนครับตีสักครึ่งวันนะครับผมอย่าใจเย็นนะอย่าใจร้อนนะครับโอเคครับ ครับผมเย็นแล้วครับผมฝนฟ้าครึ้มแล้วครับผม ครับผมทีนี้เรามาดูตู้เย็นที่เราอุดระบบไว้นะครับผมที่เชื่อมที่ใช้กาวอุดมาเช้าแล้วครับผมผมก็ได้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ เหมือนใหม่เลยครับผม ผิวจะเรียบเนียนมากครับผมใช้กาวตัวนี้สีขาวต้องมีนะครับผมสำหรับเก็บงานนะครับผมแต่แลกเกอร์ด้วยครับต้องใช้แลกเกอร์ครับถ้าไม่ใช้แลกเกอร์แล้วสีมันจะร่อนออกมาได้ครับผมเห็นไหมครับเย็นแล้วครับผมก็ได้เติมน้ำยาเรียบร้อยครับผมถ้าลูบมาอย่างนี้ครับถ้าน้ำติดมือมาไม่ได้นะครับนี่ครับต้องลูบกากนี้คือเย็นครับผม เห็นไหมครับเย็นแน่นอนครับ 100% เลยครับผมก็สำหรับตู้เย็นเครื่องนี้ที่ว่ามันดีตรงไหนครับใช้กาวเราไม่ต้องไปเชื่อมมันเราไม่เชื่อมแล้วเขม่าไฟมันก็จะไม่อุดนะครับผมมันทำให้มันมีความคราบสกปรกในแต่ตัวนี้ผมรันใช้คอมรันระบบออกมาแล้วไม่มีน้ำมันระบบโล่งผมเลยไม่ได้ล้างระบบครับผมแบบความโดยที่ความชำนาญนะครับผมแต่ถ้าบีบรันคอมตัวเองแล้วน้ำมันมันพุ่งออกมาต้องล้างระบบนะครับผมแต่ตัวนี้ดีมากครับผมรันตัวเองบางท่านไม่รู้รันตัวเองยังไงครับใช้ระบบคอมเดินแล้วก็ดันบีบท่อโลนะครับผมอัดระบบออกมาให้มันโล่งๆออกมาถ้ามันไม่โล่งมีน้ำมันออกมาต้องล้างระบบครับสำหรับตัวนี้ช่างหนูไม่ได้ล้างครับมันโล่งดีครับผมเดี๋ยวเรามาปิดระบบกันครับก็เติมน้ำยาไว้2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับผมนี่ครับก็นี่ครับแรงดันยังอยู่ดีอยู่เดี๋ยวมันก็จะลงมาอีกหน่อยครับผมลงมาจะเลยนิดๆถึงก่อนเลยขีดน้ำเงินเนี่ยครับผมยังไม่ถึงขนาดติดลบแล้วครับผมมันจะจับพอดีครับผมก็แค่นี้นะครับก็โล่งดีมากครับผมแล้วเย็นครับท่อคอยร้อนนะครับผมท่อหายนะครับเนี่ยครับร้อนจีนะครับเย็นดีมากเลยครับผมเปลี่ยนกรองในนะครับแต่ผมเปลี่ยนกรองครับผมแต่ตอนนี้เรามาปิดระบบกันครับตอนนี้ทั้งหนูไม่ต้องปิดครับมันต้องเชื่อมแล้วครับผมปิดถังนี้ก่อนนะครับถังน้ำยาก่อนครับอย่าลืมนะครับขั้นตอนต้องปิดครับโอเคครับปิดตื้อๆมือครับที่เหลือของมันนี่ครับปล่อยไปเลยครับในท่อค้างท่อนะครับ น่าครับปล่อยเลยครับอย่าให้มันเหลือครับผมแล้วก็คายนี่ออกมาไม่ต้องรีบเท่าไรครับเพราะว่ามีสอนอยู่ครับ นี่ครับก็คายออกมา ก็แค่นั้นครับ แล้วก็ปิดจุก ครับผมสำหรับคลิปล้างระบบเติมน้ำยานั้นไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของช่างหนูมีนะครับล้างโดยไนโตรเจนไปดูได้เลยนะครับผมนี่ครับ อย่าลืมนะครับไป search หาดูกันได้ครับผม ไม่ต้องเชื่อมนะครับผมไม่ต้องใช้ตะกั่วใช้กาวตัวนี้ครับผมช่างหนูรับรอง 100% ครับผมใช้มาหลายสิบตู้แล้วครับผมได้ผล เยี่ยมเลยครับผมมันใช้สำหรับปีเนียมแน่นอนครับติดกับเนื้อเลยครับผมไม่มีการร่อนนะครับผมโอเคครับแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ช่างหนูก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูด้วยนะครับผมช่างหนูก็ ทำให้รู้ว่าเป็นแนวทางนะครับผมกับที่อย่างว่าความรู้นั้นมีทุกคนครับผมขึ้นอยู่ที่ว่าจะรู้มากรู้น้อยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่างหนูนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจกันนะครับผมครับผมสวัสดีครับ